แมท ภีรนีย์โพสต์แซ่บหลังคุณแฟนส่งของขวัญให้อดีตภรรยา สืบเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดปีที่ 41 ของคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าตัวนำของขวัญที่ได้รับจากมิตรสหายมาเรียงรายและถ่ายรูปโพสต์ขอบคุณ สาวแอฟแท็กถึงทุกคนที่ส่งคำอวยพรและของขวัญมาให้ หนึ่งในนั้นก็มีอดีตสามีอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์รวมอยู่ด้วยกลายเป็นเรื่องราวดีๆที่พอได้เห็นแล้วรู้สึกว่าโลกสดใส แม้ไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยากันเหมือนเคย แต่มิตรภาพที่ดีสามารถเกิดขึ้นได้ โดยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ขอบคุณทุกคำอวยพร ความรักและคิดถึงจากทุกคนนะคะ พรดีๆที่แอฟได้รับ ขอให้กลับไปยังทุกคนเช่นกันค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆ มีพลังกายพลังใจใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณที่รักกันนะคะและล่าสุด แมท ภีรนีย์ก็ได้โพสต์ข้อคิดเตือนใจ เมื่อเจอเรื่องร้าย ให้มองเป็นบวกผ่านทาง IG Story ของตัวเอง โดยมีข้อความว่าเวลามีอะไรมากระทบกระทั่ง ให้เราคิดเสมอว่าตัวเราเป็นกลอง คนยิ่งตีเรายิ่งดัง ซึ่งสาวแมทก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เคารพรัก ท่านได้ให้ข้อคิดเอาไว้ มองสิ่งที่มากระทบให้เป็นเรื่องบวก และขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com